สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้าๆทุกท่านนะวันนี้ก็ ออกมาดูหนองบ่อครับวันนี้ เมื่อวานไป อ่างเก็บน้ำห้วยค้อมา กลับมาบ้านก็มานั่งตัดคลิป ถึงตีสองนั่งตอบคอมเมนต์ไปถึงตีสาม นอนตื่นสิบเอ็ดโมง ว่าจะไปซ้ำก็โอ้ไม่ได้ไปแล้วตื่นสายเกินเหนื่อยมากด้วย แต่วันนี้เรามาดู หนองบ่อครับ เผื่อเจอของใหญ่เผื่อเจอยี่สก เดี๋ยวเราไปแต่งตัวกันเลยตอนนี้บ่ายโมงแล้ว นานาบอกว่า ในคอมเมนต์บอกว่าให้รีวิว อุปกรณ์ดำน้ำหน่อยเดี๋ยววันนี้เรามาดูครับว่าเรามีอะไรบ้าง นี่นะครับอุปกรณ์ของเรา ก็จะมีปืน ปืนก็เป็นปืนยางนะครับร้อยเซน ยางนี้ก็ เป็นอาจารย์ที่มาดำด้วยกันบ่อยๆนะครับเอามาให้ อันเก่ายังไม่พังนะครับอันใหม่แกก็มาให้อีกแล้ว แล้วก็จะมี หน้ากาก หน้ากากเป็นของ แบซิฟิกนะครับอย่างดี ก็เป็นพี่หนึ่งไทยบ้าน หนึ่งไทยบ้าน Diving ให้มาแล้วก็ ตีนกบนี่เป็นคู่ที่สองนะครับคู่แรกก็พี่หนึ่งไทยบ้าน ให้มาคู่ที่สองก็เป็นอาจารย์ทศให้มาคู่นี้ก็ใช้มาจะสองปีแล้วครับ แล้วก็จะมีกล้อง กล้องนี่ก็เป็น ของพี่ปืนนะครับหนุ่มร้อยบ่อฟิชชิ่งแมนให้มา ก็ถือว่าโอเคครับคุณภาพก็ใช้มา นานละ จะปีหนึ่งละ แล้วก็ให้แบตกล้องมาอีกสองก้อน เหลือๆครับ แล้วก็จะมี นี่ ตะกัว ตะกัวก็เป็นของค่ายนาเอกนะครับ สายดำน้ำไม่มีใครไม่รู้จักครับนาเอก Diving แล้วก็จะมีแกลลอน ถ้าเป็นมือใหม่หรืออยากได้สะดวกจริงๆก็แนะนำให้เป็น สองอันนะครับหรือว่าจะใช้เป็น ยางในรถก็ได้ก็ดีเหมือนกัน อุปกรณ์อย่างอื่นก็พื้นๆนะครับ ถุงมือถุงเท้าแล้วก็ ชุดดำน้ำชุดตัวนี้เป็น ชุดดำน้ำท่อนเดียวนะครับห้ามิลมีฮูดมีหมวกด้วย ชุดแรกก็เป็น อาจารย์วุฒิให้มาชุดห้ามิลตัวแรก ก็เลยไม่เป็นไม่ไปใส่ชุดสามมิลเลยก็เลยใส่ห้ามิลมาตลอด เพราะว่าห้ามิลจะปรับอุณหภูมิได้ดีกว่าชุดสามมิลนะครับ ชุดแรกก็เป็น อาจารย์วุฒิให้มามาจาก อะไรวะยโสธร มาดำปลาด้วยหลายปีละ สน็อกเกิลก็เป็น ของค่ายจีนครับ ซื้อมาอุปกรณ์คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้ครับ ตอนนี้ก็ แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็ดำคนเดียวเหมือนเดิมครับ นี่ดำคนเดียวออกมาคนเดียว แต่วันนี้เราจะไปตามหา อีสกใหญ่ บลบือ จะเจอไหมไม่รู้ <laughs> ไปครับไปชมใต้น้ำพร้อมกัน วันนี้ก็ลงบ่ายโมงครึ่ง ไปครับ
จะดู ไซส์ประมาณสามโลครับ เมื่อกี้มาไปแล้วยังลอยวนๆอยู่ เห็นตัวแรกอยู่ตรงนู้นก็ไม่ได้ยิง ได้ยินเสียงปลาตีหลุมก่อน ก็เลย นำไปหาปลาหลุม ปลาชะโดก็เลยหนีตัวนั้นก็น่าจะไซส์เดียวกันนะครับ แต้มแรกแล้ว แต่อีสกยัง ไม่เจอจะจะเจอแต่เข้าด้านข้าง ไปไวเลยหันปืนก็ไม่ทัน ไปครับตามต่อ โอ้ไปแล้ว อีสก หันมามองเห็นพอดี เข้าด้านข้าง ตอนนี้ลมมาแล้วครับนะนะ ลมฝนมาแล้ว เดี๋ยวเราต้องรีบเข้าฝั่งก่อน ตอนนี้เรา
ตอนนี้ก็ขึ้นน้ำแล้วนะครับ ลมมาฝนมา แดดก็มืดแล้วมองอะไรไม่เห็นอ่ะ เมื่อกี้นี่ลมแรงกว่านี้นะ ตอนที่เราออกไปฝั่งทางนู้น ฝนกำลังจะมา ไปครับวันนี้ก็ดำไป ไม่ถึงสองชั่วโมงหรอก ประมาณชั่วโมงครึ่งนี่แหละ โชคดีไปที่เราไม่ได้ไปห้วยค้อ ถ้าไปห้วยค้อวันนี้คง ครับ ตากฝนมาแต่ไม่รู้ว่าห้วยค้อตกไหม แต่ว่าดูมองไปฝั่งทางห้วยค้อมืด เหมือนฝนตกเลยฝั่งทางนู้น ไปครับ เข้าบ้านกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ เก็บไปก็หนึ่งแต้มวันนี้ วันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ ฝากนะนะกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้ก็ ต้องขอลาไปก่อน